สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังนำโชค family นะคะแม่จ๋าพ่อจ๋า มาดูนำโชคนะคะ
แล้วลง แล้วลง
ดงทาย
แล้วลง
ดงทาย <laughs> ยังนอนไม่ได้ยัง ยังอุจจาระอยู่
ไอ้เจ้าปูตัวมา
มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหนาวหนาวนำโชคจะเป็นยังไงคะอาบน้ำ อาบน้ำให้นำโชคนะคะ
เอาลงเลย
นอนลงก่อน เดี๋ยวจะ ขัดสีชวีวัน
นอนลงเลยอ่ะอ่ะนอนลง นอนลงนอนเลยนอน นอนลงเลย
นอนลงก่อนโชคโชค
นอนลง
โอ้ยเดี๋ยวจะอาบน้ำนะคะตอนนี้ก็ บรรยากาศนะคะหนาวหนาวลมเย็นเย็น <laughs> ท่าทางไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า แบบว่าอากาศเย็นโชคบอกไม่อยากอาบค่ะพ่อไม่อยากอาบเลยแต่ว่าเล่นขี้ดินมานี่เต็มตัวเลยนะคะ ก็ต้องอาบนะคะ ขัดสีชวีวันก่อนโชคโชค นี่ <laughs> ดูหน้าตามอมแมม มอมแมมพ่อควานเลยจับอาบน้ำค่ะ จับอาบน้ำเลยนะคะเพราะว่า บรรยากาศหนาวๆตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายสองโมงเกือบสามโมงเย็นแล้วนะคะแดดกำลังดีนะคะ แดดกำลังดีก็ให้โชคโชคอาบน้ำนะคะ ถูก่อนไปเล่นขี้ดินมาล้างหน้าล้างตาแปรงฟันด้วย
แปรงฟัน
<laughs> เอาแปรงฟันด้วยพ่อควานบอกแปรงฟันด้วย <laughs> แปรงฟันด้วยล้างหน้าด้วย มีแต่ขี้ดินนะคะแม่จ๋าเล่นขี้ดินมาเต็มตัวเลยนะคะ ใช้แปรงขัด สบายไหมคะ ถูแรงๆหน่อยเพราะ <laughs> ถูแรงๆหน่อยเพราะควาน ขี้ใครจะได้ออก ไหนดูหน้าก่อนสวยยัง ดูหน้าก่อนสิ ไหนดูหน้าก่อนสิล้างหน้าล้างตายังแปรงฟันยัง วันนี้ไม่ได้ไปลงไม่ได้ไปลงแม่น้ำนะคะแม่จ๋าไม่ได้ไปอาบน้ำชีนะคะ อาบน้ำสายยางนะคะวันนี้ บางวันก็อาบน้ำสระนะคะ
เอ้ย ลุกขึ้นเลย
อ้าวลุกขึ้น
แต่สายยาง
อ่าทีนี้ก็ล้างข้างล่างนะคะ
อ้าว
ข้างบนถูเสร็จแล้ว แต่งตัวสวยๆรอคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะแวะเข้ามาเป็นกำลังใจช่องพังนำโชค ช่องเล็กๆด้วยนะคะ สนับสนุนผลไม้ออนไลน์น้องได้ค่ะแกโป้ง
เจ้าพี่พี่เจอ
<laughs> ถอยมานี่ก่อนเร็ว
อ่ะ
ถอยมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเสียสิ่งกันแค่ไหน
แอร์ตอยจู
เฮ้ย
ยังไม่เสร็จเลยจะรีบไปไหนถอยมาก่อน
อ่า เดี๋ยวบุญกลิ่นมาแกลพง เฮ้ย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 
พอควานบอกถอยมาก่อนเลยยังไม่เสร็จเลยยังข้างหลังอยู่เลยนู่น
เฮ้ย เฮ้ย อ่า อ่า
ข้างหลังยังไม่เสร็จเลย โชคบอกหนาวแล้วพ่อจ๋าโชคหนาวแล้ว
อ่า
หน้ายังล้างไม่สะอาดเลย <laughs> เดี๋ยวถูถูข้างล่างก่อน จะจอบลอยค่ะแม่จ๋าจอบลอยนี่นะคะ
เฮ้ย
นี
เฮ้ย่ เฮ้ย ไว้แกพวกเขา
นี่เป็นแตงโมมีลูกเดียวนะคะ แตงโมขี้ช้าง
เออแม่แม่ถอย
นำโชคเห็นเห็นแตงโมนะคะ จะจอบลอยแล้ว
ถอยเลยถอย
อาบน้ำก่อน
ถอยเลยถอย
จะจอบลอยแตงโมโชคบอกขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหม
เฮ้ย
ยังไม่สุกเลยมีลูกเดียว <laughs> แตงโมจากจากขี้ช้างนะคะ
โชค
ที่นำโชค <laughs> เกิดเอง
ถอยเลยถอยถอยถอย ถอยถอยเลยถอย
มีลูกเดียวเดี๋ยวให้สุกก่อน ล้างหน้าก่อนล้างหน้าหน่อย ไหนทานน้ำบ่ แต่งตัวสวยๆนะคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ขัดสีชวีวันรอคุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นำโชคช่องเล็กๆด้วยนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าเข้ามาดูความน่ารักนะคะ มีผลไม้ออนไลน์นะคะสนับสนุนน้องได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเสร็จแล้วพ่อบอกเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้แม่ควานขอขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ